มาจังตลาดอีดีกว่าะชุนนนี้มาซื้อมาเนี่ยคืนนี้บ้านเดียวเลยอะจะไปดูราคาจะไปดูราคาอันนี้มันซื้อมาเมื่อก่อนเมอร์มาเกลมาเกลนอไอกาเย่เปิดตามด้วยมันเทนต์ละกันนี่นิยมหรอสองไอ้ยังคิตอนเนี่ยบอกนาบะก็อันนี้บอกนาบะก์อแน่น พอถ้าไหลแตกในเป็นบ้อกนะวไม่หน่อไม่หน่อมาใช่กะ้าหันแตกอีกคูงมันมีแตกเป็นแบบแตกนะพี่ก็ไล้เอาสภาพนี้เอาบางๆให้พี่เอาพันแสลด้วยอนใ้พันสองเน่ะ แอดไลน์เบอร์นี้เราสิบห้าสิบสามช่องว่างมันร้อยสองร้อยมันไปต่อยากมั้งเราสิบห้าสามพันแปดอันนี้แงมกว่าพี่ ไปอู้อันนะมันเจีแล้วก็ฮุ่นเห่ต้องเนียวน้ำพันเก้ามันใจไปแล้วฮุ่นแห่เนินเอาเหนียวนำแงาพี่แก่เนี่ยเนี่ยตัวมันเจ๊งวันฟีงอย่างอันล้ำเหลือตาหมูเล่นผ้าก็เป็นยัวตัวตัวเล่นเอาเหรียญวิ่งเนี่ยมาเทียบกันเนี่ยตายแล้วเอาสิบห้าช่องว่างสามร้อยสี่ร้อยแค่นั้นเนาะจบไวตายไวเลยแหละไอที่มันท่วมก็มีรู้เฮ้ยไอ้ที่มันท่วมก็มีรู้เจ๊งว่ามันมันมีรู้ ตกนี่สี่ร้อยตกนี่ 800. แปดร้อยพอได้ส่วนที่ส <4. S 2> ี่ราคาเนี่ยพี่ยี่สิราคานี่นะพี่เออทีเอสเขียนใส่ซองเขาเลยครับเวลาเขามาซื้อไอ้บอกเลยว่าไอ้ติดซองกันเลยอพอเอาอาแล้วก็บวกเขาแค่สองสามร้อยสองอสามร้อยอะจ้างสไตล์แล้วนี่ที่ไหนสร้างโรงงานสกอตต์ครับพี่มันจะสร้างโรงงานมีสร้าง,งาโ,โรงงานกับลูกค้าสั่งมีมีอย่างหนึ่งเอาอย่างหนึ่งเพราะจะอะไรบูทเทิลจะอะไร เรางานมาจูง่ะพันนัดให้อ๋อโอเคราโอเคหาเขาแล้งานให้จะซอบๆเดี๋ยวแม่งมาห่อกเออเจันเจ็ดดเจ็ดร้อยเฮ้ยขาดทุนเลยสุดแสนหน้าคนขายเป็นว่ามันขัดทุนกี่ปเจ็ดอะไรกอหนึ่งสามเก้าหมื่นสามเก้าร้อ่สามพันเก้าอาชุดนี้จบไปชุดอื่นมาขาดทุนปันบ่ายชีวิตนะ ไอ้ที่ได้ก็ได้อยู่ครับอย่างไม่ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้เลยอ่ะอย่างไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เลยนี่ไงแพ็คได้ครับเอาหมื่นนะงามสวยพี่หมื่นพี่บ่อยอ่ะก็แห่ไปรถเอาน้ำใจกันต้อง ต้องซื้อเลยแหละ45เองโอ้เมื่อกี้35อย่างขึ้นบพันไหนบ้างม่อกี้ได้ยินอยู่ดูย้อนย้อนย้อนเย500ๆปันค้งกันเอยู่3พันต่ายอยู่เลยอ้าวิ่้อะไดเปนแบบปินพี่อะไรขาย3พันเลยแตกกันเลยอะ้ยนะยยูเซอร์เจริญพระยุนนะ ดูแล้วนะสูงแล้วนะตะเกียอุ้ยนี่ความแปลกนะสูงแล้วนะเจอกั nice. นก็พอแล้วเนี่ยมันมาสักกีซีเอ็มเอสเป็นมาแล้วเนี่ยมางามอย่างไรล่ะถ้าไปซื้อก็ได้เหรอดูแป่ลกพี่บอกจ้างมาพี่เอาจ้างมาไปตัวละพี่บ่อกจ้างมาเอ๊ไปบอกเขาไปเอาละล้อมเลยโอ้โหถ้าหอร้านแล้วเปิด เก้าสามบวกหนึ 1, 2030, 200, oh. 200, up, ่งสามเก้ีมันสามสอง้อยครับโอ้สงร้อยก็มาเอาละคาีมนสามกับอกอ่ะอุ้ยได้สองร้อก re> ็เจสองร้อมาสแกนมาสแกนมาบุญบุพี่อครับยินดีครับขอบคุณครับสี่หมื่นสี่หมื่นสอน้าลองเรียบร้อยครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอได้